ครับสวัสดีครับ เนื่องจากเครื่องตัดหญ้าเครื่องเก่านะฮะพังนะครับแล้วเอาไปซ่อมเนี่ยช่างบอก สามพันห้าให้ตาย <laughs> ก็เลยซื้อเครื่องใหม่เลยกัน แล้วก็เลยแบบซื้อเป็นแบบสะพายหลังแบบเพลาอ่อนนะครับ เพราะว่า ดูจากรีวิวเนาะจากรีวิวต่างๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเพลาอ่อนเนี่ยมันจะตัดตามพื้นที่ที่มันไม่เรียบนะเหมาะกับแปลงองุ่นผมเข้าไปใกล้ๆอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นร่องเป็นอะไรเงี้ย มันก็น่าจะดี แล้วที่สำคัญ ซื้อมาในราคา สองพันห้าร้อย บาทเขาลดราคาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงค์ สินค้าตัวนี้ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองใช้กันดูนะครับ ผมเบื้องต้นเนี่ยลองสตาร์ทดูเครื่องนิ่มมาก เครื่องเบา เครื่องเสียงไม่ดังนะครับ เอาเครื่องใหม่ เป็นเพราะใหม่ด้วยแหละ แต่ไม่รู้ว่าใช้ไปนานๆจะเป็นยังไง แต่เบื้องต้นเนี่ย ดูสตาร์ทให้ดู นี่ ฮะ แล้วก็ ก็สะพายหลังก็จะทำงานสะดวกนะครับ นะเขาก็มีเครื่องมี อ่าก้านใบตัดมาให้ แล้วก็แถมตัวอ่าเป็น เอ็น เอ็น แบบดึงยืดออกมาได้ แล้วก็มีใบตัดใบหนึ่งแถมมา ได้รับของมา เมื่อ วันก่อนเอ้ยเมื่อวานนี่หว่าเมื่อวานเออ ยี่ห้อ ก็เครื่องจีนนะครับ ขายตาม shopee ตามท้องตลาดทั่วไป ก็แบบเดียวกันเลยกับตัวที่ซื้อมาแล้วก็พังไป อันนั้นใช้อยู่ประมาณ สองสาม ปี นะแต่ตัวนั้นมันแพงกว่า มาดูว่าตัวนี้จะทำงานยังไงนะฮะ โอเคครับลองใช้ดูแล้ว เดี๋ยวผมจะมา บอกเทคนิคนะครับ คือตอนแรกเนี่ยที่ใช้เนี่ยด้วยความที่ไม่เคยใช้มาก่อนเนาะผมก็ยกอย่างนี้ใช่ไหมทำให้ตรงข้อนี้งอไว้ ซึ่งมันทำให้เราปวดแขนครับเป็นวิธีที่ใช้ผิดตัวเองใช้ไม่เป็นก็คิดว่าโอ้ยใช้ไม่ดี แต่จริงแล้วเราต้องปล่อยให้มือเนี่ยตึงต้องปรับตรงนี้ให้พอดีกับบางคนมันสูงมันเตี้ยเราไม่เท่ากันเราต้องปรับให้ตึงแล้วก็ มีหน้าที่แค่เนี้ยไว้อย่างเงี้ย อันนี้ก็ตัวปรับนี้ก็สายไปสายมา เนี่ยมันจะไม่ปวดแขนแล้วมันจะใช้งานได้สะดวกคล่องตัวมากครับเข้าตามพื้นที่แบบแคบๆสายอ่อนเนี่ยเหมาะ นะแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่เรียบ อ่ามันอาจจะไม่ไม่ดีเท่าไอตัวก้านแข็งนะครับ แต่ผมตัดด้วยเอ็นนะเอ็นมันมีแบบว่ามันก็ไม่ smooth เท่าไหร่เนาะเอ็นมันก็ไม่ขาดง่ายแต่ถ้าเป็นใบเนี่ยว่านจะ smooth กว่านี้นะครับ นี่แหละเทคนิคที่ควรรู้คือ ให้แขนเนี่ยตึงเวลาจับตรงนี้ ให้เป็นการแบบว่า เหมือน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 เป็นตัวแบบดึงไว้เฉยๆอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเรางออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเราตัด ไม่เกิน ยี่สิบนาทีปวดแขนนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างนี้โอ้สบายเนี่ย คือต้องปรับตรงนี้ให้มันตึง อันนี้คือเทคนิค ที่มาแนะนำสำหรับใครที่ไม่เคยใช้เครื่องแบบนี้นะครับ อ่าโดยส่วนตัวผมว่ามันเหมาะกับงานผมในการทำองุ่นตัดตัดหญ้าองุ่นอย่างเงี้ยครับตัดหญ้าคะนาอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมันมันอย่างเงี้ยได้ง่ายจะพลิกจะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นก้านที่แบบสะพายอย่างเงี้ยมาทำยาก ดี ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาในราคา สองพันห้าร้อย บาท นะฮะเป็นเครื่องสี่จังหวะด้วย อืม ทดลองดูแล้วโอเคมากครับ อืม สำหรับ ไอ้ตัวนี้มันเข้าตามซอกองุ่นหรือตัดตัดตัดหญ้าตัดอะไรตามโคนต้นไม้ที่เราปลูกอย่างเงี้ย เหมาะเหมาะเหมาะนะครับเสียงก็นิ่มครับเครื่องแน่นก็รักษาด้วยการ ซื้อมาตอนแรกมันเราก็ต้องเติมน้ำมันเครื่องนะครับสี่สี่จังหวะ ก็ใส่น้ำมันเข้าไปแล้วก็สตาร์ทติดเลยนะไม่ยาก อ่าตอนแรกก็อาจจะต้องมาปั๊มน้ำมันตรงนี้ก่อน นี่นะมันจะมีไอ้ที่เป็นอย่างเงี้ยตรงนี้นะ กลมเนี้ย ต้องมา กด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 เนี่ยมันจะ ปั๊มน้ำมันขึ้นมาหาตัวเครื่องนะครับตัวคาบูหรืออะไรไม่รู้ <laughs> นะฮะแล้วมันก็จะสตาร์ทติดก็เปิดโช้คขึ้นมาก่อนปุ๊บพอติดแล้วก็กดโช้คลง นี่ โอ้ถือว่าคุ้มครับ สองพันห้าร้อย บาท โอเคครับ ใส่ใบที่เป็นเหล็ก อันนี้ผมใส่แบบสามแฉก โอ้ แต่ดีมากฮะ ตรงที่แบบ เนี่ยอย่างมันเป็นหลุมเนี่ย <laughs> มันแบบว่าปรับ เอียงใบอะไรเข้าไปหาได้หมดเลย แล้วก็ ตัดองุ่นนะครับ ตัด ตรงร่ององุ่นได้ชิดโคนมากขึ้นนะครับ นะฮะ เพราะว่ามันปรับเอียงปรับอะไรได้นะฮะ นี่คือข้อดีของ ก้านอ่อนนะครับ เนี่ย อ่า ส่วนถ้าตัดแบบ พื้นราบ ก็อย่างเงี้ยครับ แขนต้องแบบปล่อยตึง เพราะว่าถ้างอยกนิดนึงเนี่ยมันจะทำให้ปวดแขน คือปล่อยตึงเลย แล้วใช้ อ่า ถ้าถนัดมือขวาก็ต้องใช้มือขวาในการ ควบคุมตรงคันเร่งนะ ก็จะใช้มือขวาในการแบบควบคุมทิศทาง มือซ้ายนี่ก็แบบตึงไว้ ค้างอย่างนี้ มันจะทำให้ อ่า ไม่ปวดแขนนะครับ ก็ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็ปกติทั่วไปครับ เครื่องสี่จังหวะไม่สิ้นเปลืองมาก นะ ตัดองุ่น ตัดหญ้าองุ่นก็เรียบร้อยครับวันนี้ นะฮะ โอเคครับ มารีวิวให้ดูกันแบบสดๆนะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับ สี่จังหวะ สั่งมาจาก shopee นะครับ ใครอยาก สั่งรุ่นเดียวกับผมมาใช้นะครับ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ มันก็จะมีขีดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมแคปเป็นวิดีโอหน้าจอให้ดูแล้วกัน เราก็แตะ ปุ๊บ นะฮะ มันก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาเห็นไหมครับ จะมีลิงก์มีอะไรต่างๆที่ผมใส่ไว้ ให้ดูให้ให้ กดตรงนี้นะครับ กดสามเหลี่ยมที่มันชี้ลงปุ๊บ นะฮะ แล้วผมจะใส่ลิงก์ของสินค้าตัวนี้ไว้ใน Shopee นะครับ ที่ผมซื้อมา สองพันห้าร้อย บาทนะ ตอนผมสั่งเพราะว่าเขากำลังลดอยู่ มันก็เลยได้ถูกนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ